ราบพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุเก้าแผ่นดิน และไหว้หลวงพ่อเงินพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุมากกว่าเจ็ดร้อยปี ที่วัดปากน้ำบุงสะพัง ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ศาลาวิหารฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ของวัดบุงสะพัง ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุเก้าแผ่นดิน พุทธมหาบารมี พระบรมสารีริกธาตุเก้าแผ่นดิน สู่ปฐพีบุญอีสาน อุบลราชธานี ทั้งนี้ซึ่งได้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุที่สมบูรณ์และสวยงามที่สุด มาประดิษฐานณวัดปากน้ำบุงสะพัง ตำบลกุลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ เจ็ดรอบหรือ แปดสิบสี่ พรรษา และเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าชื่นชมและสัมผัสพุทธบารมีอย่างใกล้ชิด นับว่าเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์แห่งแผ่นดินอีสาน พระบรมสารีริกธาตุ หมายถึงส่วนต่างๆของพระวรกาย หรือพระอัฐิของพระองค์ อันเป็นส่วนที่เหลือจากการถวายพระเพลิง จำนวน สิบหก ทนาน ทั้งนี้พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์คือพระพุทธมรดกอันเป็นรูปธรรมที่ล้ำค่าอันสูงสุดยิ่ง พระบรมสารีริกธาตุทั้ง สิบหก ทนานนี้ในครั้งพุทธกาลประดิษฐานอยู่บนโลกมนุษย์ แปด แห่งคือ หนึ่ง เมืองราชคฤห์ สอง เมืองเวสาลี สาม เมืองกบิลพัส สี่ เมืองอลกปะ ห้า เมืองเวตถทีปกะ หก เมืองเทวทหะ เจ็ด เมืองปาวา และ แปด เมืองกุสินารา ซึ่งต่อมาพระเจ้าโศกมหาราชก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุไว้ในเจดีย์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน องค์ทั่วชมพูทวีป พระบรมสารีริกธาตุจำแนกตามขนาดสันฐานได้สามขนาดคือ พระบรมสารีริกธาตุสันฐานขนาดเมล็ดผักกาดซึ่งถือว่าเป็นขนาดเล็ก สอง พระบรมสารีริกธาตุสันฐานขนาดเมล็ดข้าวสาร เป็นพระบรมสารีริกธาตุขนาดกลาง และสาม พระบรมสารีริกธาตุสันฐานขนาดเมล็ดถั่ว ถือว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุขนาดโต นอกจากนี้ยังจำแนกตามลักษณะ ได้อีกสามลักษณะคือ มีลักษณะเหมือนแก้วมุกดาที่เจียระไนแล้ว มีลักษณะเหมือนดอกมะลิตูม มีลักษณะเหมือนผงทองคำและมีสีสันวรรณะต่างๆกันอีก คัมภีร์สุมังคลวิสาลินี ซึ่งเป็นอรรถกถาธิบายพระสูตรทีฆนิกายพระสุตตันตปิฎกนั้น พระอรรถกถาจารย์ได้แบ่งลักษณะของพระบรมสารีริกธาตุเป็นสองลักษณะใหญ่ๆดังนี้ หนึ่ง พระบรมสารีริกธาตุที่ยังคงรูปร่างเดิม อยู่เป็นชิ้นเป็นอันที่บริบูรณ์มิได้แตกย่อยสลายลงไป ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดองค์ คือพระเขี้ยวแก้วสี่องค์ พระรากขวัญหรือกระดูกไหปลาร้าสององค์ และพระอุณหิตคือกระดูกหน้าผากอีกหนึ่งองค์ สอง พระบรมสารีริกธาตุที่เปลี่ยนรูปร่างไปจากเดิมซึ่งแตกย่อยลงไปด้วยพระเตโชธาตุ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสิบหกทนานนั้นได้จำแนกออกตามลักษณะและขนาดดังกล่าว มีลักษณะเป็นมันเลื่อมสีต่างๆสีทองอุไรบ้าง สีขาวใสบ้างสีแก้วผลึกบ้างหรือสีดอกพิกุลบ้าง กล่าวไว้ว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นหากผู้ใดได้กราบไหว้สักการะบูชาด้วยจิตใจที่เลื่อมใส ย่อมมีอานิสงส์มากมายหาประมาณไม่ได้ เช่นกับได้สักการะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตนเอง พระอรหันตธาตุของพระสาวกที่สำคัญในสมัยพุทธกาลแปดสิบองค์ พระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งตำแหน่งของพระสาวกด้วยเหตุผลสี่ประการคือ หนึ่ง พระสาวกที่ได้รับการยกย่องโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สอง พระสาวกที่ได้รับการยกย่องโดยการสั่งสมบุญบารมีมาตั้งแต่อดีตชาติ ด้วยศรัทธาอย่างยิ่งจึงน้อมจิตตั้งสัจจะปรารถนาเพื่อที่จะนำมาซึ่งตำแหน่งนั้นๆโดยตรง สาม พระสาวกที่รับจากการยกย่องโดยความเชี่ยวชาญเฉพาะตน ในแต่ละด้านเป็นกรณีพิเศษ และสี่ พระสาวกที่ได้รับการยกย่องตามคุณสมบัติที่เหนือกว่าผู้อื่น และทั้งนี้พระสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังแบ่งเป็นสามระดับคือ หนึ่ง พระอรหันต์อัครสาวก เลิศด้วยคุณทั้งปวงพร้อมด้วยความวิเศษ บรรลุมหาบารมีอันอุกฤษ ในปัญญาและสมาธิ เป็นยอดที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณ สอง พระอรหันต์มหาสาวก เสมอกันด้วยอภินิหาร และมากกว่าปกติสาวกทั้งหลาย ดำรงอยู่ในอรหันตสาวกผู้ใหญ่ ด้วยคุณธรรมและศีลเป็นต้น สาม พระอรหันต์ปกติสาวก เป็นผู้มีบุญบารมีอันเป็นเนื้อนาบุญของโลก มีคุณธรรมและศีลอันบริสุทธิ์ อ้างอิงจากหนังสือพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุเก้าแผ่นดิน สำนักงานสำนักพิมพ์อนันตะ บ้านเลขที่ สิบสามทับหนึ่งขีดสอง ถนนเตชะควนิช แขวงบางซื่อกทม สาธุ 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 อนุโมทามิ